ในหลวงอย่าทิ้งประชาชนนะแล้วสั่งบอกคำนี้ติด ตรึงอยู่ในพระทัยแน่นเลยท่านก็ไม่ทันเห็นว่าใครร้องเรียกขึ้นอย่างนั้นท่านก็เสด็จกลับไปและตอนที่แต่งงานก็เล่าพระราชทานแก่ข้าพเจ้ารับสั่งบอกว่ามันชื่นใจเหลือเกินตอนนั้นพระชนก็แค่18เท่านั้นเองทีนี้เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์แต่งงานกันแล้วและมีลูกเล็กๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงพาข้าพเจ้าไปเยี่ยมเยียนตามภาคต่างๆของประเทศก็มีประชาชนคนหนึ่งที่ในอำเภอหนึ่งจำไม่ได้รู้สึกจะภาคอีสานเขาถามว่าท่านจำผมได้ไหมเฮ้ยหัวรับสั่งว่าขอโทษเถอะจำไม่ได้เขาบอกผมนี่แหละที่เป็นคน
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
ตะโกนร้องว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชนนะบอกว่าผมเห็นหน้าท่านเศร้าเศร้าแล้วก็กลัวว่าท่านจะไม่กลับมาผมก็เลยกับพรรคพวกก็เลยตะโกนเวลารถพระที่นั่งผ่านพระเจ้าอยู่หัว
คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ช่างแส นจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย
รับสั่งว่าอยากพบเหมือนกันคนที่ให้กำลังใจและเรียกร้องอย่างนั้นเป็นอันก็เลยได้รู้จักกันนะ
ได้ภาคภูมิใจ เสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา